ครับ รีวิว ชุดแปลง มอไซค์นะครับ ตัวนี้จะเป็น เดี๋ยวกลับกล้องดีกว่า ชิวชิว โอเค นะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นนะฮะ นะครับ จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับแปลงใส่สเตอร์นะครับ ของมอไซค์นะครับ 420 แล้วก็428 นะครับ ใส่กับมอเตอร์ 800 วัตต์ นะครับตามนี้เลย ที่ใส่นะครับก็จะ ที่ใส่นะครับไม่ยากนะครับ ตัวนี้นะครับก็ใส่ แบบนี้เลยนะครับ นะ ก็จะ ทำให้ขึ้นนะครับ ที่เอาไปใส่กับแกน 10 มิลนะครับ ของมอเตอร์ 800 วัตต์นะครับ ที่ว่า เอาชุดเกียร์ออกนะครับชุดเกียร์ออกจะเอาตัวนี้ไปใส่แทนนะครับ เพื่อเอาไปใช้กับ ชุดสเตอร์นะครับสเตอร์ของมอไซค์นะครับ ตัวนี้นะครับจะทำให้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะใส่ 14 15 18 ได้หมดนะครับ เวลานั้นจะเปลี่ยนง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นใส่ ที่ยังไม่ได้ถอดเกียร์นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ถอดเกียร์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับผม นะ ตัวนี้ ไม่ต้องถอดเกียร์ออก ใส่สเตอร์ที่เขาแถมมาให้ได้เลยนะครับ ที่เขาแถมมาสเตอร์หลังนะครับ สเตอร์หลังที่มันเป็น 28 นะครับ 28 นะครับสำหรับมอเตอร์ 800 วัตต์นะครับ ที่สุด 1 ชุดนะครับ ก็ขายเป็นเซตนะครับ เซต 2,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้จะใช้ได้นะครับ เอาสเตอร์เก่าออกนะครับ สเตอร์อย่างเช่นสเตอร์ 14 ฟันนะครับ ที่เขาให้มานะครับ ที่เขาให้มาประมาณนี้นะครับ แต่จะเป็นสเตอร์หลังนะครับ มาใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ จะใช้งานได้นะครับ แล้วมาดูชุด แปลงนะครับ แปลง คลิกนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นมอเล่นะครับ ใส่กับคลิกได้นะครับ ใส่นูโวได้นะครับ ใส่กับ มีโอได้นะครับ ตัวนี้ใช้กับมอเตอร์ 1,000 วัตต์นะครับ 1,000 วัตต์ถึง 1,500 วัตต์นะครับ ที่มอเตอร์ 3 ล้อนะครับ ที่มี เกียร์อยู่ข้างหน้านะครับ ต้องตัดออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์สามารถถอดได้นะครับ ถอดได้นะครับ ใส่สายพาน นะครับ จะเป็นสายพานของนูโวหรือว่าของมีโอได้นะครับ สายพาน 5VV นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะใส่ได้พอดีนะครับ ตามร่องนี้นะครับ อันนี้จะใส่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า แล้วส่วนหลังนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ 2 นิ้วนะครับ หลังก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะได้ความเร็วนะครับถ้ามอเตอร์ 1,500 วัตต์นะครับ จะได้ความเร็วอยู่ที่ 80-90 นะครับ แบต 72 โวลต์นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นนะครับแผ่นเพจนะครับของคลิกนะครับตัวนี้จะเป็นของคลิกนะครับ แล้วก็จะมีตัวดันสายพานนะครับตัวนี้จะเป็นตัวดันสายพานนะครับ นะฮะตัวนี้ตัวดันสายพานนะครับจะเป็นตลับลูกปืนอยู่ด้านในนะครับ2ตัวนะครับ ทำเข้าไป นะครับสามารถยึดได้ตรงนี้เลยนะครับคืออย่างเช่นนะครับ เราไปยึดกับรถนะครับตรงนี้มอเล่ใหญ่ตรงนี้มอเล่เล็กนะครับก็สามารถยึดตรงนี้ได้นะครับเจาะรูตรงไหนก็ได้นะครับจะดันขึ้นมานะครับ ดันนะครับเผื่อตึงนะครับ ตัวนี้นะครับชุดนี้จะมีเซตนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ นะฮะ จะมีแบบนี้เลยนะครับครบเซตนะครับตามนี้เลยนะครับของคลิกหรือว่าของนูโวเหมือนกันนะครับก็เซตจะเหมือนกันนะครับแตกต่างแค่นะครับแผ่นเพจนะครับที่จะใส่กับนูโวหรือว่าใส่กับคลิกนะครับ ผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ติดตามมาตลอดนะครับครับขอบคุณมากนะครับ ก็จะทำให้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับ อยากจะทำรถไฟฟ้านะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ก็สั่งอุปกรณ์พวกนี้ไปนะครับคือจบเลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับแค่ไปตัดรถนิดหน่อยนะครับไปแปลงนิดหน่อยนะครับ ทุกอย่างจบเลย นะครับ ตัวนี้นะครับเซตนี้นะครับถือว่าคุ้มนะครับถ้าซื้อเป็นเซตนะครับ ถ้าซื้อเป็นเซตนะครับคุ้มมากนะครับ ชุดละ 2,000 นะครับคือจบนะฮะ ผมมีโออยู่นะครับ ครับ มีโอก็ใช้ได้ครับสั่งมาชุดเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันนะครับมีโอเหมือนกันนะครับแต่ว่า แตกต่างแค่ แผ่นเพจนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีนะครับ